สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jr Channel นะครับช่องหวยฟรี วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผม กับการคิดคำนวณสูตรหวยรัฐบาลนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ใช้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เพราะว่าสูตร ก็คือการคิดคำนวณย้อนหลังนะครับเป็นเพียงหลักสถิติเท่านั้น อนาคตก็ไม่มีใครทราบนะครับว่าผลรางวัลจะออกอะไรมันจะเป็นไปตามที่เราคิดคำนวณมาหรือเปล่านะครับ ฉะนั้น สูตรที่นำมาลงก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณนะครับ ในการรับชมหรือว่าในการตัดสินใจนะครับถ้าจะนำไปใช้ สำหรับคลิปนี้เรามาตามกันต่อกับสูตร หลัก10บนนะครับที่เข้ามาจากงวดที่แล้ว ทั้งหมดเข้ามา9งวดติดนะครับสูตรนี้งวดที่แล้วที่เราลงไว้นะครับ ได้4 5 7นะครับ หลัก10บนคือเลข4นะครับออก4 4 6หลัก10บนคือเลข4ถ้าเราจะย้อนดูนะครับจาก อดีตที่ผ่านมานะครับ งวดแรกนะครับที่เริ่มเข้ามาจากงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับ คำนวณแล้วได้2 3 5นะครับผลรางวัลที่ออกนะครับ2 2 3หลัก10บนคือเลข2งวดต่อมานะครับคำนวณได้1 2 4 1ธันวาออก5 2 2หลัก10บนคือเลข2งวดต่อมานะครับคำนวณได้2 3 5 16ธันวาคมออก9 2 4หลัก10บนนะครับคือเลข2งวดต่อมานะครับคำนวณได้3 4 6 30ธันวาออก5 4 1หลัก10คือเลข4งวดต่อมาคำนวณได้6 7 9ผลรางวัลที่ออก17มกราคมนะครับออก774หลัก10คือเลข7งวดต่อมาคำนวณได้2 3 5 1กุมภาออก2 2 7หลัก10บนนะครับคือเลข2 งวดต่อมาคำนวณได้780นะครับ780ผลรางวัลที่ออก16กุมภานะครับออก403เลข0มาที่หลัก10แล้วก็งวดต่อมาคำนวณได้235นะครับ1มีนาออก938เลข3มาที่ หลัก10แล้วของงวดที่ผ่านมานะครับคำนวณไว้ได้457ผลรางวัลที่ออกก็คือ446เลข4มาที่หลัก10เดี๋ยวเรามาย้อนดูวิธีคิดวิธีคำนวณสัก3งวดนะครับจากงวดวันที่1กุมภาพันธ์ลงมานะครับสูตรก็ ไม่ยากนะครับสูตรก็สั้นๆง่ายๆ ตำแหน่งที่เอามาใช้บวกกันนะครับจะมีแค่3ตำแหน่งหลักแสนนะครับบวกหลัก10เลขหน้าครั้งที่1แล้วก็บวกหลักหน่วยของเลขท้ายครั้งที่1นะครับ ได้ผลลัพธ์ตัวแรกบวก1คงที่นะครับ แล้วก็บวก2คงที่5บวก5เป็น10บวก7เป็น17นะครับได้เลข7 7บวก1คงที่เป็น8 8บวก2คงที่เป็น10ได้780นะครับงวดนี้ผลรางวัลที่ออกนะครับ16กุมภาออก781403วันนี้หลัก0หลัก10คือเลข0วันต่อมานะครับแสนคือเลข7 7บวก5เป็น12บวก0อีกก็เป็น12ได้เลข2 2บวก1คงที่นะครับเป็น3 3บวก2คงที่เป็น5ได้235นะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ1มีนาคมออก875938หลัก10คือเลข3ว่าต่อมานะครับหลักแสนคือเลข8 8มาบวก9เป็น17 17บวก7อีกเป็น24นะครับได้เลข4 4ตัวนี้บวก1คงที่นะครับเป็น5 5บวก2คงที่เป็น7อันนี้ของงวดที่ผ่านมานะครับได้4 5 7 ผลรางวัลที่ออกนะครับงวดที่ผ่านมาออก503446หลัก10คือเลข4ทีนี้เรามาดูของงวด16มีนาคมที่ผ่านมานะครับเพื่อจะหาผลของงวดวันที่1เมษายนนะครับ หลักแสนนะครับหลักแสนคือเลข5 5มาบวก2หลัก10เลขหน้าครั้งที่1เป็น7 7มาบวกหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1นะครับคือเลข1เป็น8นะครับได้เลข8 8บวก1คงที่นะครับ เป็น9 9บวก2คงที่เป็น11ได้เลข1ได้8 9 1นะครับ3ตัวนะครับตัวไหนจะมานะครับหลัก10บนนะครับจะมีตัวไหนมาหรือไม่ ท่านผู้ชมก็ลองพิจารณาดูนะครับ สถิติที่ผ่านมาก็9งวดติดนะครับที่เข้ามา แต่อนาคตก็อย่างที่บอกนะครับไม่มีใครทราบนะครับว่า ผลรางวัลจะออกอะไรท่านผู้ชมต้องวิเคราะห์ไตร่ตรองข้อมูลด้วยตัวท่านเองนะครับถ้าจะนำไปใช้ ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่สละเวลาเข้ามาติดตามรับชมนะครับขอบคุณ ทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับท่านใดที่เข้ามาชมใหม่นะครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมีสูตรมาทยอยลงให้อยู่เรื่อยๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ โชคดีสมหวังร่ำรวยทุกท่านครับสวัสดีครับ